Wow เก้าแปดสองห้า ninety-eight two five ว้าว กระดอกกระเดีย กระดอกกระเดียแท้ ห้วย
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาสวัสดีครับ
ไม่ต้องเก๊กเสียงหล่ออาจารย์ที่
โอ้โห หลับไปแล้วไง
เอาเหรอ
พอดีโทรมา
โอ้โหโอ้หลับแล้ว
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย เราเด็กกันทำไมหลับไปเลย
อ่านะครับเอ่อยินดีต้อนรับอาจารย์บอม แอท Ajbomb ด้วยนะครับตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
อืม
ได้ข่าว
ทุกคนครับ
ได้ข่าวอาจารย์อยู่ภูเก็ต
อ๋อใช่ครับใช่ผมมา งานทางด้านวิชาการแล้วก็มาดู สภาพความเป็นไปของ พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ
โอ้
เยี่ยมเยียนแฟนคลับด้วยครับ
แหม
ฉันชอบอินสตาแกรมของอาจารย์นะอาจารย์โพสต์รูปย่านเก่าๆกับคนแก่
<laughs>
อาจารย์อาจารย์เจ็ดสิบสองแล้วไงก็เลยต้องบอกว่าตัวเองแก่เหมาะ
อ๋อ
ๆอ่า
กับย่านเก่า
ครับคนเรา
อาจารย์เดี๋ยวเขาเข้าประเด็นเลยดีกว่าเวลามีน้อยมากนะครับอาจารย์
ครับ
เราจะเอ่อพูดเรื่องการศึกษาของประเทศไทยด้วยซึ่งช่วงเนี้ยมี มีข่าวเกี่ยวกับการยุบโรงเรียนเล็กๆด้วยนะครับผม
อืม อือหือ
ฮะ
เอออาจารย์ได้ข่าวมาอยู่เนาะ
อ๋อได้ครับฟังก็ฟังก็ติดตามอยู่นะครับแล้วก็มีการแสดงทัศนะและมุมมองของผมไปบ้างนะครับผ่านทาง Twitter นะครับ
เอออาจารย์คิดว่าเฮ้ยการยุบโรงเรียนเนี่ยตามคำอ้างก็คือเพื่อเพิ่มศักยภาพของนักเรียนโดยการไปรวมอยู่โรงเรียนใหญ่ๆจะได้เข้าถึงเอ่อ อุปกรณ์เข้าถึงการศึกษาที่ดีขึ้นโอเปล่า
อือหือ
อาจารย์ว่าไง
คือเอ่อเราเราแรกสุดเนี่ยครับเราต้องมองเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะครับเป็นเรื่อง บริการขั้นพื้นฐานนะครับที่ที่รัฐพึงมีให้กับทาง ประชาชนนะครับถ้าเรามองลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า เราไม่ได้มองเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของการกำไรหรือขาดทุนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามองว่า โรงเรียนขนาดเล็กที่จะโดนยุบหรืออยู่ในข่ายโดนยุบเนี่ยเป็นภาระนะครับเพราะว่ารัฐต้องจัดสรรงบประมาณเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะดูแลโรงเรียนเล็กๆเหล่านั้นนะครับ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยยุบดีกว่าให้ไปรวมกับโรงเรียนใหญ่ๆจะได้บริหารจัดการง่ายขึ้นประหยัดงบประมาณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ประเด็นที่เป็นปัญหาก็คือว่า ในรายละเอียดเนี่ยอาจจะ อาจจะดีนะครับเราก็ไม่ทราบแต่ว่าที่มันตะขิดตะขวงใจคนมากเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าเรามีนโยบายรัฐมีนโยบายเรื่องของการแจกแท็บเล็ต พี ซี นะครับซึ่งใช้เงินเป็นจำนวนมาก
อืม
เราก็มองว่าเอ๊ะ อะไรกันเนี่ยแจก แท็บเล็ต ใช้เงินตั้งเยอะตั้งแยะยังแจกได้พออย่างนี้บอกโรงเรียนเป็นภาระด้านงบประมาณยุบดีกว่าคนเลยรู้สึกเคืองนิดนึงไง
อืม
คือจริงๆถ้าไม่มีเรื่องแท็บบงแท็บเล็ตอะไรมาก่อนเนี่ยผมว่า ไอ้การต้านหรือความเคืองนี่มันอาจจะจะน้อยลงพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บรู้สึกเริ่มเคืองแต่ขณะเดียวกันทางฝ่ายผู้ที่รับผิดชอบก็จะบอกว่า
อือหือ
ไม่เป็นไรยุบไปลงโรงเรียนถ้าไกลหน่อยเดี๋ยวจะ มีงบประมาณซื้อรถตู้ไปรับไปส่งอ้าวคนก็คิดอีกอ้าว เสียเงินซื้อรถตู้ทำไมก็ไม่ต้องไปยุบโรงเรียนสิ การการการยุบอ่าผมก็บอกถ้าเด็กไม่สะดวกรถตู้เดี๋ยวซื้อจักรยานเดี๋ยวกระทรวงซื้อจักรยานให้เอ้ากลายเป็นปัญหาอีก ไปซื้อคือ มันวุ่นเลยไหมเนี่ยคือไปไปมามาอะไรก็คือใช้สตังค์กันไปเยอะแยะเลย
เออว่ะ อ่า
เออ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องยุบสิมันก็จะได้ไม่เปลืองตังค์ตรงนี้แล้วก็เอาเงินงบประมาณเนี่ยไปพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กให้มันดีขึ้นนะครับ
อืม
ผมมองว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องของการให้ให้บริการดังนั้นเนี่ยโรงเรียนเล็กๆที่มันไม่มีคุณภาพเราอาจจะต้องมี ทำให้มันมีคุณภาพคิดกลับกันแทนที่จะยุบมัน ทำมันให้มี คุณภาพ จะดีกว่าไหม
อ่า
อันนั้นอันนี้คือมุมของที่หลายๆคน มองตรงนี้แต่ขณะเดียวกันวันนี้เมื่อตอนบ่ายก็ได้ฟังตอนเย็นนะครับก็ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ผมว่าประเด็นหนึ่งที่ยัง ถกเถียงกันไม่จบก็คือถ้าใช้ปริมาณว่านักเรียนต่ำกว่าหกสิบยุบ อันนี้เป็นประเด็นที่เขายังเห็นไม่ตรงกันนะครับ ในในในมุมมองผมคือว่าเอ๊ะถ้าใช้จำนวนต่ำกว่าหกสิบยุบโอ้พ่อแม่ถ้าเกิดสมมติโรงเรียนนั้นใกล้ใกล้ใกล้บ้านแต่นักเรียนน้อยยุบเลยให้ไปรวมกับโรงเรียนซึ่งไกลออกไปพ่อแม่บางทีก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับถึงจะมีรถมารับมีอะไรก็อาจจะ กังวลและการมีรถมารับมันก็เป็นภาระด้านงบประมาณ ระยะยาวอีกเหมือนกันอันนี้อันนี้ผมผมมองอย่างนั้นแล้วคำว่าโรงเรียนคุณภาพเนี่ย เราเอาอะไรเป็นตัววัด
อืม
จำนวนนักเรียน จำนวนคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันไม่ได้วัดคุณภาพนะครับคุณภาพมันวัดที่ ความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียน
ครับ
หรือความสามารถของครูบางโรงเรียนครูอาจจะน้อยแต่ว่า มีประสิทธิภาพ
อ่า
สอนให้เป็นเด็กเป็นเด็กดีมีคุณภาพได้นี่คำว่าคุณภาพเนี่ยเอาอะไรเป็นเอาอะไรเป็นตัววัดถ้าวัดในเชิง ปริมาณ เช่นจำนวนห้องคอมพิวเตอร์จำนวนครูต่อนักเรียนนะอันนี้มันก็เป็นการวัดเชิงปริมาณมันก็ไม่ใช่เชิง
อ่า
คุณภาพใช่ไหมครับเดี๋ยวเราพูดง่ายๆว่าแม่แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน
ครับผม
ก็ไม่ได้แปลว่าจะเลี้ยงลูกได้แย่กว่าแม่คนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวพอพอพอจะเข้าใจในมุมมองที่ผมผมพูดไหมครับดังนั้นถ้าเกิดเรามองการศึกษาเป็นเรื่องของปริมาณเรามองการศึกษาเป็นเรื่องของกำไรขาดทุนเรามองการศึกษาเป็นเรื่องภาระด้านงบประมาณเนี่ย โหอันนี้ลำบากละ
มันเหมือนโรงเรียนติวเลยเนาะพวกติวเตอร์อย่างเงี้ย
อ่า
อืมมัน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 แบบนี้มันลำบากนี่พอพอมันมีปัญหาเรื่องแบบนี้แล้วเรายังมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของปริมาณเรื่องเชิงกำไรขาดทุนเนี่ย ระยะยาวมันก็จะสะท้อนมาถึงตัวของเด็ก เด็กที่เรียนจบออกมาแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เห็นไหมครับทุกคนก็ แห่ไปเรียนโรงเรียนที่ ดังๆหรือมหาลัยที่เขาคิดว่ามีคุณภาพจบออกมาก็ไม่ใช่ว่าคนจะมีคุณภาพนะครับ
ครับ
คนปัจจุบันที่จบมาทำงานก็ไม่ใช่ว่าจะมีคุณภาพนะครับ
เออ
อืม
เราก็จะเห็นปัญหากันเยอะแยะไปหมดเพราะว่าเราวัดคุณภาพที่ตรงไหนอ่ะ
อ่า บางคนนะอาจารย์จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมานะจ๊ะแต่พอปัญหาเข้ามาหน้าโต๊ะทำงานเนี่ยแก้ปัญหาไม่เป็นดิ้นทุรนทุราย
หนูช็อกค่ะ
เออหนูช็อกค่ะแล้วก็อย่างเช่นเอ่อบางคนจบด้านงานบริการมา
อือหือ
เช่นไปทำงานโรงแรม พอเจอปัญหาหน่อยวีนแตกค่ะงานบริการของนางทำไม่ได้เออเห็นไหม
เออ
เยอะแยะ
เพราะว่าการศึกษาเราเราเราไปวัดที่ผลสอบเราไปวัดที่คะแนนใช่ไหมครับจะเห็นว่าเด็กปัจจุบันนี้ก็มีการชิงดีชิงเด่นกันในการที่จะเรียนให้ได้คะแนนดีนะครับแต่ว่าเราขาดน้ำใจที่จะเอื้อให้เพื่อน เรียนด้วยกันเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราต้องเรียนไปเก่งด้วยกันเราต้องเรียนไปได้คะแนนดีด้วยกันแต่เรามองว่าฉันจะต้องทำทุกวิถีทางให้ฉันได้คะแนนดีกว่าเธอเด่นกว่าเธอเก่งกว่าเธอ
อ่า
ไอ้ไอ้ความรู้สึก ถ้าจะพูดกันตรงๆว่าคือ ไอ คิว มันอาจจะดีขึ้นแต่ อี คิว ในใจนี่มันแย่ลง
อ่า
นั้นมันก็สะท้อนมาเวลามาทำงานเหมือนกัน
อ่า
โหเราทำงานเต็มที่เราอาจจะมีแบบ ถ้าเธอเป็นแขก วี ไอ พี นี่ฉันก็ take care เธอดีมากเลย เพราะว่าเธอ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 ให้คุณให้โทษ
อืม อ่า
กับฉันได้เธอเป็น อะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นพวกลูกค้าที่ไม่ค่อยมีความสำคัญหรือว่าลูกค้าระดับปลายแถวเงี้ย
อ่า
ฉันก็ไม่สนใจเธอเลยซึ่งความจริงไม่ใช่ลูกค้าคือลูกค้าทุกคนเหมือนกันอันนี้มันเป็นลักษณะนิสัยซึ่งอาจจะ ถูกปลูกฝังมาโดยไม่รู้ตัวจากระบบ การศึกษาเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วแม่กลับมาว่าไอ้คำว่าโรงเรียนคุณภาพเนี่ย มันวัดกันตรงไหนเหรอวัดที่คะแนนสอบปัจจุบันนี่เหรอโอนงโอเน็ตก็ดูข้อสอบมันแล้วกัน วัดอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
เพื่อนไม่ช่วยทำงานกลุ่มเปรียบได้เหมือนกับอะไร
เออ
โอ้มันยากมากเลยนะ
เห็ด
ใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้พอพอระยะยาวมันอาจจะแบบ นะ
อ่ะ
คือเดี๋ยวก็มีข้อสอบประเภทแบบ ไอ เอส โอ ต่างกับ ไอ โอ เอส ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นสิ
ไอ เอส โอ ไอ โอ ไอ โอ เอส คืออะไรอ๋อ iOS ไอพวก iPhone ใช่ไหม
เออ
เออฉันโง่อยู่แล้ว สารภาพเลยตั้งแต่ ไอ ดี อะไรนะ Apple ไอ ดี โดนบล็อกเนี่ยก็ไม่เคยได้ใช้โหลดอะไรเลย
อืม
โดนบล็อกอาจารย์เอาเอาเอาไปซื้อนู่นซื้อเนี่ยเราไม่ได้เอาตังค์เข้าแบงก์ โดน
ตายแล้วน่ากลัวนี่
โดนบล็อก อาจารย์ แล้วผลผลิตอ่า อ่าผลผลิตเขาเรียกอะไรวะผลผลิตของด้านการศึกษาเนี่ย
อือฮึ
ทุกวันนี้ประเทศไทยอ่ะมันคุ้มค่าที่ลงทุนปะ
ก็เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับมีตัวเลขบอกประเทศไทยลงทุนด้านการศึกษานะครับเปรียบเทียบจากงบประมาณ ถ้าจำไม่ผิดจะติดอันดับต้นๆของโลกรู้สึกจะเป็นอันดับสองของโลกนะครับที่ใช้งบประมาณทางด้านการศึกษา สูงนะครับแต่ว่าสัมฤทธิ์ผลหรือผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นอันดับที่ห้าสิบของโลกนะครับหมายความว่าเราใส่เงินเป็นจำนวนมากที่กระทรวงศึกษาธิการ
เออ
เออเก๋ว่ะ
กระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่ได้งบประมาณมากนะครับ
เออเก๋ดีนะ
แล้ว เออแต่ว่า ผลที่ออกมาหรือถ้าวัดเป็น อาร์ โอ ไอ Return on Investment นี่ถือว่าต่ำมากนะครับนี่วิธีการวัดผลทางการศึกษาเด็กเรานี่ก็เห็นว่า เด็กไทยก็เรียนเยอะเรียนหนักนะครับเรียนหนักมากเลย
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่ได้ เก่งกาจหรือว่า มีความสามารถในด้านการแข่งขันสูงขึ้นเลยโดยเฉพาะยิ่งในแถบประเทศอาเซียนนี่เราก็ไม่ใช่อันดับต้นๆด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
อืม
เราเราต้องมองเรื่องของการศึกษาใหม่นะครับการศึกษามันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่เราจะเด็กจะต้องมีแท็บเล็ต แล้วเด็กมันจะฉลาดขึ้นจากแท็บเล็ตปุ๊บโหยรัศมีไอน์สไตน์เข้าสิงเลยมันก็ไม่ใช่ ใช่ไหมฮะเด็กมันไม่ได้ฉลาดขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับเด็กก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นเพราะว่าเด็กไปอยู่โรงเรียนที่มีคุณภาพนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เด็ก จะต้องสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ภายใต้ แรงกดดันภายใต้ ภาวะการแข่งขันในปัจจุบันภายใต้โลกปัจจุบันจะเห็นว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยเป็นสิวเม็ดเดียวก็ ได้ยินข่าวฆ่าตัวตายก็มี
อือหือ
เออใช่
ทำจมูกมาจมูกไม่สวยก็แบบแก้หลายรอบแล้วไม่ไหวแล้วผูกคอตายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่า เอ่อเรียกว่าอะไรนะภูมิต้านทาน
อ่า
ภูมิต้านทานความกดกดดันกับสิ่งแวดล้อมในชีวิตนี่คือต่ำมากเด็กคนเรียนดีนะครับเกียรตินิยมแต่ว่า เด็กก็ก็ฆ่าตัวตายในเรื่องที่มันมันมันไม่น่าจะตายนะ
มัน
อย่างเราคิดนะครับแต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเด็กเพราะว่าการศึกษาของเราไม่ได้สอนให้เด็ก มีความอดทนอดกลั้นต่อต่อต่อสิ่งที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าแรงแรงผลกระทบ กดที่กดดันภายนอกแม้กระทั่งเรื่องงานเหมือนกันสมมติว่าเราเราทำงานแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นเนี่ยแทนที่เราจะยอมรับความผิดพลาดแล้วเรารีบแก้ไขอะไรเงี้ยเรากลับไปนอยใส่ลูกค้านอยใส่คนที่เป็นตัวปัญหาให้กับเรา แสดงว่าระบบวิธีคิดหรือตรรกะในการคิด เรามีปัญหาละ
ใช่
อืม
จริงไหม
จริง
นี่คือการศึกษานี่คือผลผลิตของการศึกษาใน ในในในปัจจุบันผลผลิตการศึกษาในปัจจุบันก็คือคนขับรถไม่เคยเคารพกฎจราจรเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือว่าภูเก็ตซึ่งผมมาเนี่ยผมเห็นเลย ส่วนหนึ่งของปัญหาจราจรอย่างหนักเลยก็คือเรื่องของการไม่เคารพกฎจราจรขาวแดงก็จอดไม่มีปัญหาอะไรล่าสุด
อืม
อุดรธานีด้วย
เนี่ย ล่าสุดเนี่ยฮาฮาสุดๆเนี่ยมีมีน้องที่ภูเก็ตเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าไปจอดรถปุ๊บนะ เพื่อนผมไปจอดรถเนี่ยโดนล็อกล้อเอา โซ่ คล้องเลยมอไซค์เนี่ย เพื่อนโทรกลับไปบ้านเลยบอกที่บ้านเอาที่ตัดเหล็กมาตัดโซ่กับตำรวจขาดเฉย
ฮะ
มันฮามันฮาไปไหมเนี่ยผม
เฮ้ย
มันฮาไปไหม
เฮ้ยมันทำทำลายทรัพย์สินอ่าทางการนี่หนักกว่าเดิมอีกนะ
ก็นั่นเลยเด็กผมบอกมันฮากันไปไหมเนี่ย
อ่า
คือคือคือเราจะเห็นเลยว่าเหล่านี้นี่คือผลผลิตของอะไรคือ มันเป็นผลผลิตของการที่เราไม่ได้เคารพ กติกาในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเราไม่ได้ยกย่องหรือว่าอวยฝรั่งนะครับแต่จะเห็นว่าไม่ค่อยจะบ้าบอคอแตกอะไรแต่ว่าเขาเคารพ เรื่องกฎกติกาพอเราไม่เคารพเรื่องกฎกติกาการศึกษาเราไม่ได้สอน
อืม
เรื่องให้เด็กมีความเข้มแข็งในส่วนตรงนี้เนี่ย มึงแหกกฎได้กูก็แหกได้กฎมีไว้แหกอะไรเงี้ย
อ่าอย่างอื่นก็มีไว้แหกอาจารย์เอ้ย
อือหือ ทุเรียนใช่ไหม
เช่นทุเรียนอืมใช่
ทุเรียนอ
เออื
ม
แหกปลีทุเรียนเขาเรียกอะไรนะ
อืม
แหกแคมทุเรียนเอ้ย
ฟูฟูฟูโอ้ยเกือบละ
เออภูภูทุเรียน ไม่รู้จริง
ดังนั้นเราจะเห็นว่าประเด็นมันคือการศึกษามันสอนอะไรเราและการศึกษามันไม่ได้สอนอะไรเรา มันมันมันจึงคำตอบมันจึงบอกว่าคำว่าคุณภาพเนี่ยมันวัดกันตรงไหนคำว่าคุณภาพของการศึกษาคือเราก็จะต้องได้ประชากรหรืออนาคตของชาติที่เติบโตอย่างมีคุณภาพเนาะแต่ปัจจุปัจจุบันนี้เอ๊ะมันมีคุณภาพหรือเปล่าเราก็ลังเลทุกวันนี้เรามี
อืม
เรามีอุปกรณ์ในเรื่องของการศึกษา ด้วยสายตาที่เป็นวัตถุเนี่ยผมว่ามันดีกว่าสมัยก่อนสมัยคุณพ่อคุณแม่เราเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่า คุณภาพเด็กมันดีขึ้นจริงหรือเปล่าคุณภาพผลผลิตจากการศึกษาที่ออกมาทำงานเนี่ยดีเจต้าดีเจกี้อาจจะได้สัมผัสกับผู้คนเยอะแยะเลยที่
อ่า
เอ่อที่ที่ที่เป็นคนทำงานแล้วหรือได้ดีลดีลงานติดต่องานด้วยเนี่ย
ฮะฮะ
ใช่ครับ
คนสมัยนี้มันเหมือนคนสมัยก่อนไหมมันมีคุณภาพมากกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ามีคุณภาพ
เออถ้าเกิดในในในแง่ของความอดทนในแง่ของการเอางานผมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ
เออเอออันนี้เห็นด้วย
ที่ที่จะมุ่งมั่นกว่าแต่คนสมัยเนี้ยเออวัดจาก วัดวัดจากเท่าที่เห็นมาก็ประสบการณ์ที่ได้คลุกคลีกับวงการเอ่อไม่ว่าจะเป็นวงการบริษัทใหญ่ๆวงการผู้คนชั้นสูงนะครับเด็กจบใหม่เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยอดทนต่องานลาออกจากงานง่ายมากเพียงแค่โดนด่าแค่ไม่กี่ครั้ง
อืมอืม อืม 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 ใช่เพื่อนฉันเปลี่ยนงานปีปีที่แล้วเนี่ยนางเปลี่ยนงานสามที่
อ่า
ด้วยด้วยสาเหตุที่แบบว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปทั้งที่มันก็อยู่ในกรอบหน้าที่ที่นางต้องควรทำ
อ่ะ เออพูดถึงการความไม่อดทนวันนี้ผมมีเคสเคสหนึ่งอาจารย์
ก็เป็นไงครับ
ผมมีปัญหากับเอ่อเซลล์ขายคอนโดที่หนึ่งในอุดรธานี
อือฮึ
เออ
ฮะ
แล้วเหมือนนางอะโดนนายด่าเว้ยผลท้ายมันนอยใส่เราแล้วก็มาบ่นใส่เราประมาณว่ามึงไปฟ้องนายทำไม
อืม
อือฮึ
ว่าเออบลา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 ไปนะ
อืม
อืม
ครับว่าเออไอเซลล์คนเนี้ยมันดันรับปากว่าจะให้สิทธิ์ในการจองรอบ วี ไอ พี ผมรอบ Exclusive ผมแต่มันทำไม่ได้นะครับทำไม่
อือฮึ
อืม
ได้ปุ๊บผมก็เลยฟ้องถึงนายมันคราวนี้ไอเนี่ยไอพนักงานคนเนี้ยชื่อนางออยเนี่ย
อืม
มันก็โทรมาหาผมด้วยอาการหน่อยๆ เหวี่ยงเวียงว่าเออโดนนายด่าว่าไปรับปากลูกค้าทำไมบลาบลาก็ทำเสียงน้อยใส่ผม
อืม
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 เออนี่คือพนักงานสมัยนี้นะของคอนโดโครงการใหญ่โครงการหนึ่งเลยนะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วหลังจากนอยแล้วไม่ทราบว่าได้แก้ปัญหาให้กับ ทางคุณต้าหรือเปล่าครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเกริ่นปัญหาแต่แรกดีกว่านะครับผมไปตกลงที่จะซื้อจะซื้อคอนโดแห่งหนึ่งคอนโดกำลังจะเกิดใหม่ในอุดรเว้ย
อือฮึ
ผมก็ไปซื้อเออผมก็โอเคตกลงแล้วเซลล์โทรมาหาผมว่าเออเดี๋ยวจัดรอบ วี ไอ พี ให้นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามีรอบ วี ไอ พี มีรอบ Exclusive แล้วมีรอบธรรมดา
อืม
นางเซลล์เนี่ยก็เหมือนอยากขายมากไงก็โอเคเดี๋ยวจัดรอบ วี ไอ พี ให้คุณต้า ไปมามันโทรมาบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวจัดรอบ Exclusive ให้แล้วกันโอนเงินเข้าบริษัทเดี๋ยวเซลล์จัดการให้เพราะต้องไปจองที่กรุงเทพผมผมไป
อืม
อืม
ไม่ได้เออแล้วผลท้ายนางโทรกลับมาว่าทั้งสองรอบเนี่ยมันไม่ได้เลยคุณต้าต้องไปต่อ
อ่า
ต่อคิวซื้อเองแล้ว
อ้าว
ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมึงไม่เห็นคุณค่าของลูกค้าเลยเหรอวะไม่เห็นคุณค่าของเวลาเลยเหรอ
อืม
มึงนัดเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดไปวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามไม่ได้บอกให้วันที่ยี่สิบห้าแถมบอกให้ไปต่อคิวเองอีก คือผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเออ
อืม
ตอนนี้เห็น
แล้ว
ได้เห็นอย่างหนึ่งชัดเจนนะครับก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ
เออ ใช่
ซึ่งเราเห็นว่าคนปัจจุบันนี้เราแก้ปัญหาโดยเฉพาะยิ่งในเกี่ยวกับงานบริการเนี่ยเราแก้ปัญหาไม่เก่งวิธีการแก้ปัญหาพอไม่เก่งปุ๊บเราเราคำนึงถึงกฎเกณฑ์เราคำนึงถึงอะไรเป๊ะๆมากเลยแต่เราไม่ได้คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของคนเห็นไหมฮะเช่นเราอยู่อุดรจะให้เราไปกรุงเทพเนี่ยมันมันไม่
อ่ะ ใช่ครับ
make sense
อ่า
แล้วเราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่จะไป ขอไอ้ วี ไอ พี วี ไอ พี อะไรเองเท่าที่ผมฟังจากจากเรื่องที่พูดนะครับ
ใช่เพราะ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 ว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเอ้ยการจองคอนโดเนี่ยมันมีรอบ วี ไอ พี ด้วยรอบ วี ไอ พี คือรอบผู้ใหญ่ในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ว่าระดับหอการค้าบลาบลาบลาไป
อืม ครับ
อือฮึ
อะไรอย่างนี้คือผมไม่รู้แต่เซลล์เขาเสนอให้ผมเองแต่
อืม
พอเซลล์บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวแล้วมึงนัดกูทำไมถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่มีข้อมูลที่แน่นอนแล้วคุณจะมารับปากลูกค้าทำไมนี่คือการทำงานในปัจจุบันสักแต่ว่าอยากอยากจะขายแต่สมองไม่มี
อืม
ก็ก็คงไม่ต่างอะไรกับวิธีการที่เราเราคิดว่า ตัดปัญหาไปก็คุณก็ไปจองกรุงเทพตัดปัญหาไปเราก็ยุบโรงเรียนขนาดเล็กไป
เออ
ถ้าเราจะมานั่งแก้ปัญหาในเชิงพัฒนาคุณภาพถ้าจะมานั่งแก้ปัญหาด้วยการที่เอ่อคุณต้าเดี๋ยวไปอยู่รอบ วี ไอ พี คนเดียวมันจะเป็นอะไรไปในความรู้สึกผมเองนะครับ
อ่ะ รู้ไหมเขาแก้ปัญหาให้ยังไงครับเออเขาให้คอเขาให้
ซึ่งมัน ไม่ทราบครับ
call center โทรมา
อืม
บอกว่าเออมันมันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้โทรมาขอโทษขอโพยทั้งวันเลยผมก็ทวีตทั้งวันเลยทวีตหาเออ manager ของโครงการทวีตหา
อืม
account ขององค์กรองค์กรนั้น
อืม
บอกไม่ได้แล้วก็เอ้าสรุปว่าเฮ้ยมึงไม่ได้เห็นความสำคัญไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นไม่ให้คุณค่าเรื่องเวลา
อืม
ของลูกค้าเลยเหรอวะแล้วเล่นกับความรู้สึกของลูกค้า
อืม
ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะไม่เอาโครงการนี้ไม่ว่าจะสร้างที่ไหนก็ตาม นะครับหลังจากเมื่อวานผมขาย เอ พี คอนโดไปแล้วเพราะผมมั่นใจว่าผมจะได้ห้องที่ที่โครงการที่จะเกิดขึ้นใหม่
อืม
ผมก็ขาย เอ พี คอนโดออกไป
อืม
ผลท้ายวันนี้คือผมไม่มีห้องละ นะครับ เอ พี ผมขายไปแล้วแล้วโครงการนี้ผมก็มั่นใจจะไม่เอาตอนบ่ายก็เลยกลับไปเซ็นสัญญาที่ เอ พี ใหม่อีกรอบนึงซื้อห้องใหม่
โอ้ อันนี้คือจะเห็นได้ว่า วิธีการมองปัญหาเนี่ยสำคัญมากนะครับคืออย่างเงี้ยเราเล่นโดยเฉพาะยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีเรื่องของ social network นะครับการเล่นกับอารมณ์หรือความรู้สึกของคนโดยที่เราไม่ได้แคร์หรือคิดไว้ คงไม่น่ามีปัญหาอะไรคนคนเดียวอย่างเงี้ย ทีนี้ยุคนี้ทุกคนมันมีสื่ออยู่ในมือถ้าจะว่ากันไปแล้วนะครับพอทุกคนมีสื่ออยู่ในมือปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์กรพอมันสะท้อนผ่านสื่อ social network ออกไปเนี่ยคนอื่นๆก็ได้เห็นปัญหานี้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นเราไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะทำอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไง
ปัญหา ปัญหาเหมือนจะไม่ไม่ถูกแก้ไขนะครับ หลังจากที่ call center โทรมาก็ไม่ได้มีมีทางออกที่ดีให้ผมนะครับเช่นเหมือนว่าเออก็ก็เหมือนตกลงกับผมแล้วว่าวันวันวันรอบวีเนี่ยจะให้ผมไปจองกับอีกแค่คนเดียวมันจะเป็นไรไปถูกปะ
อือฮึ อืม
ใช่ไหมผมก็เลยเออผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาอย่างที่ว่านะครับแล้วผมก็ก็ก็ทวีตไปถึงเอ่อทวิตเตอร์ขององค์กรหลายครั้งก็ไม่มีการตอบกลับใดทั้งสิ้นจนผมบอกว่าผมขอเอาเคสนี้นะมาพูดในวาวเก้าแปดสองห้านะ
อ้าวเหรอ
อืม
ผู้บริหารเนี่ยครับเอ่อ manager เนี่ย ดี เอ็ม มาหาผมเลย
อืม
บอกว่าแนวว่าใจเย็นๆอยากให้อยากให้อยากให้คุณ happy เหมือนกัน
อืมอืม
อืม
ถ้าเกิดผมไม่บอกว่าเออผมจะมาออกสื่อนี่ก็คงไม่มีเออก็ก็คงไม่มีการออกมาพูดออกมาออกมาคุยกันหรือเปล่า
ประเด็นหนึ่งเราต้องมองว่าอันนี้ข้ามกลับมาเรื่องโซเชียลนะครับเราต้องมองว่าการ การมีตัวตนหรือการมี account อะไรสักอย่างว่าจะเป็นบน Twitter บน Facebook ในโลกโซเชียลเนี่ย ถ้ามีไว้เพื่อสร้างภาพเนี่ยมันง่าย
อ่า
นะครับมีไว้เพื่อสร้างภาพมันง่ายคนนู้นทวิตชมคนนี้ทวิตไปเยี่ยมโครงการนี้คนนี้ Facebook โชว์รูปโชว์อะไรโอ้ยชีวิตโลกสวยสีสันเนี่ยฮะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นแค่ภาพมุมหนึ่งซึ่งใครๆก็เห็นใครๆก็ทำได้มันไม่ยากหรอกนะครับ
ใช่ใช่
แต่วันหนึ่งที่เกิดปัญหาขึ้นกับลูกค้าปั๊บวันหนึ่งที่เกิด วิกฤตขึ้นมาเขามีวิธีการบริหารจัดการกับวิกฤตมีวิธีการบริหารจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกลูกค้ายังไงเพราะเมื่อคุณมีตัวตนบนโซเชียลเหมือนคุณเปิดโลกโซเชียลให้กว้างออกมาเนี่ย
ใช่
คุณต้องพร้อมที่จะรับทั้งเรื่องดีและเรื่อง ที่เป็นปัญหาจะเห็นได้ว่าเวลาสร้างภาพลักษณ์เนี่ยโอ้โหสร้างกันสุดๆสบายนี่มันเรื่องดีมันจะจ้างคนพูดจะจ้างคนเขียนจะจ้างคนช่วยทวิตจะจ้างคนช่วย โพสต์เนี่ยมันไม่ยากหรอก
ใช่ครับแต่พอมีปัญหา
แต่จริงคือปัญหาใช่
แต่พอมีปัญหาปุ๊บ
มีวิธีแก้ยังไง
ใช่ขนาดเขาเป็นถึงระดับผมผมว่าระดับระดับเขาค่อนข้างสูงนะนะครับระดับ manager สักอย่างเนี่ย
ครับ
เขายังไม่สามารถหาทางออกให้ผมได้ทางออกที่ดีก็คือ คุณคุณคชานนท์คุณต้าเนี่ยก็ไปจ้างคนต่อแถวสิคะ
โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ยวิธีคิดแบบนี้นี่อันตรายมากนะครับ
นี่คือนี่คือเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ได้ใช้ใช้สมองคิดเลยนะ
อืม
คุณต้าคือผมบอกไงว่าผมไม่มีเวลาไปต่อแถวหรอกนะครับ
อืม
ถ้าเกิดบอกผมตั้งแต่แรกโอเคผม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 ก็ผมก็โอเค
อืม
แต่อันนี้มามาบอกผมว่าเออให้ไปต่อแถวสิคะ ถ้าเกิดคุณต้าไม่สะดวกไปต่อแถวคุณต้าก็จ้าง
สิ่ง
คนอื่นไปต่อแถวสิคะนี่คือการแก้ปัญหาขององค์กรใหญ่ๆองค์กรหนึ่งที่ภาพพจน์ค่อนข้างดีมาก
สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า เมื่อคอนโด ยังไม่ได้สร้าง เมื่อยังไม่ได้เข้าไปอยู่ ยังได้รับการบริการแบบนี้ณวันที่สร้างเสร็จณวันที่เข้าไปอยู่ เราห้ามความรู้สึกคนไม่ได้เลยที่จะคิดว่าเฮ้ยแล้วชีวิตเราซึ่งจะต้องไปฝากไว้กับคุณ เราไม่ใช่นักเก็งกำไรเราเป็นคนที่จะไปอยู่คอนโดมันคือบ้านของเราเนี่ย มันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับชีวิตของเราเห็นไหมฮะอันนี้คือวิธีการที่เราอย่าไปเล่นอะไรกับอารมณ์ความรู้สึกคนเนี่ยมัน
เออ
ลึกซึ้งนะผมบอกตรงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเรื่องที่ยากซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าย้อนกลับมาเรื่องการศึกษาเนี่ยการศึกษาจะต้องสอน ให้เราไม่ใช่เข้าใจแค่บทเรียนแต่ต้องเข้าใจเรื่องของหัวจิตหัวใจอารมณ์ความรู้สึกของคนมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยการศึกษายังขาดอยู่มากนะครับ
อ่านะครับ
เห็นไหมฮะเราเราจะเริ่มมองเห็นว่า
อือฮึ
เฮ้ยผลของการศึกษาเออมันจะเป็นอะไรวะก็ยุบโรงเรียนไปอะไรไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้มันมีผลมากพอสมควรถ้ามันย้อนกลับมาเมื่อไอ้คำว่าคุณภาพคุณวัดจากไหนล่ะ
อ่า
หลายคนผมเชื่อว่าจบจาก มหาลัยที่ดังๆจบจากสถาบันการศึกษาที่ดีๆแต่วิธีการแฮนเดิลปัญหา อาจจะไม่ดีเหมือนกับ ที่จบมาจากสถาบันดีๆก็ได้นะครับวันนี้
อ่า
อืม
ผมก็เห็นพี่ ที่ที่บอมประกันภัยเขาก็พูดเรื่องเรื่องของสถาบันการศึกษาเรื่องของอะไรอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่า
อ่ะพี่ Ajbomb ประกันภัยฉันชอบตำแหน่งนี้มาก
เขาเขาเขาไม่ให้เอา
อาจารย์เดี๋ยวมีเวลาอีกสองนาทีนะครับ
ชื่อบริษัทเขา
อ่ะต่อต่อ
ดังนั้นเนี่ยผมผมจะจึงมองว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย มันสะท้อนรากฐานมาจากเรื่องของการศึกษา และเมื่อไรก็ตามที่เราวัดเรื่องการศึกษา ด้วยปริมาณไม่ว่าจะเป็นปริมาณนักเรียนปริมาณนู่นนี่นั่นแล้วเรามองที่กำไรขาดทุนเนี่ยโดยไม่ได้มองว่าการศึกษาเป็นการให้บริการพื้นฐานและต้องปรับปรุงให้ดีว่ามันจะ โรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่ก็หาวิธีที่ทำให้มันให้มันดีอ่ะ
อ่าอ่า
มีคุณภาพอ่ะแทนที่จะมองง่ายๆว่าเฮ้ยเรายุบเถอะ
อืมใช่ใช่
อย่าไปมองที่เรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนมองที่เรื่องของ มันเป็นการให้บริการที่ต้องเข้าถึงถ้าจะพูดง่ายๆว่าบางหมู่บ้านเนี่ยเอ้ยหมู่บ้านนี้มีคนแค่ห้าหลังคาเรือนทำไมต้องไปปักเสาไฟเพื่อเอาไฟฟ้าเข้าไปถึงหมู่บ้านนี้คนน้อยมึงใช้ตะเกียงต่อไปมึงใช้ฟืนใช้ถ่านไปเถอะกลางคืนก็นอนหลับกันเร็วๆเถอะทีวงทีวีไม่ต้องดูเถอะ
อืม
มันมองอย่างนั้นไม่ได้อย่างเมืองนอกหรือในต่างประเทศเนี่ยบางหมู่บ้านโอ้อยู่ในภูเขาห่างไกลเห็นไหมครับ
ครับ
อืม
ก็ยังมีไฟฟ้ามีน้ำประปามีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานไปถึงนั่นคือวิธีคิดวิธีมองซึ่งต่างกันแล้วมันก็จะสะท้อนมาที่
ครับผม อ่า
คุณภาพของคนซึ่งออกมาเนี่ย มันก็จะต่างกันนะอันเนี้ยผมอยากให้มองเรื่องของผู้ปกครองซึ่งอาจจะต้องไปส่งบุตรหลานไกลขึ้นถึงแม้จะมีรถมารับเถอะเด็กก็ต้องตื่นเช้าขึ้นถ้าเกิดโรงเรียนมันไกลขึ้นใช่ไหมบางทีพ่อแม่ปัจจุบันนี้พูดตรงๆนะผมได้สัมผัสโรงเรียนในชนบทหลายแห่งเนี่ย
อืม
ครูยังต้องเดินไปตามนักเรียนมาเรียนเลยพ่อแม่ก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะส่งลูกมาเรียนหนังสือนะ
อ่า
อืม
ถ้าพูดกันตรงๆ
อืม
ถ้าย้ายไปไกลอีกโอ้โหพ่อแม่ยิ่งไม่อยากเลยมันจะเป็นปัญหากับเด็กไหมบาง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 คนบางบางคนเห็นบอกว่าโอ้ยโรงเรียนนี้มีแต่เด็กต่างด้าว
อ่า
ไม่มีเด็กไทยมีแต่เด็กต่างด้าวเรียนเงี้ยแล้วผมถามว่าต่างด้าวเด็กพวกนี้มันก็เติบโตในประเทศไทยต่อไปเนี่ยถ้ามันไม่ได้รับการศึกษามันย้ายโรงเรียนไปไกลหรือยุบโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่เนี่ย โตขึ้นมาเด็กเขาจะมีปัญหาปัญหามันก็จะเกิดกับใครล่ะก็คือกับสังคมไทยนี่เอง
อ่าครับ โอเคอาจารย์ครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้อยากจะให้มองนิดนึงครับ
ครับอาจารย์ครับเอาเวลาหมดแล้ว
ไม่เป็นไรก็เล่าให้ฟังในมุมมองสั้นๆว่า สรุปว่า
ฉันชอบคำนี้มากเลยอ่ะ
ปัญหา
ไม่เป็นไร
ปัญหาของการศึกษา สะท้อน ไปถึงคุณภาพของคนเมื่อเรียนจบ
อ่า
อย่ามองการศึกษาที่ปริมาณให้มองที่คุณภาพมันจะเล็กมันจะใหญ่จัดการมันให้ดีและจะได้คนที่มีคุณภาพไม่มาสร้างปัญหาให้กับสังคมเมื่อเรียนจบออกมาแล้วมาทำงาน
อืม
โอเคครับ
อืม
สรุปสรุปดูดีไหม
ดูดีครับ โอเคครับอาจารย์ครับขอบคุณครับวันนี้นะครับสาระเพียบ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ